นี่นะครับโอ้โหพี่เขาได้มาอีกแล้ววันนี้ ดีนะครับมาทัน โอ้โห ลองเทดูนะครับว่าจะได้เยอะไหมวันนี้ นี่ครับสำหรับวันนี้เทเรียบร้อยนะครับสองถุงที่ว่าโอ้โห ใหญ่กว่าวันนั้นที่ได้นะครับผม โอ้เห็นได้ชัดเลยครับนี่ ตัวนี้ก็ เอาเรื่องนะครับ นี่ แล้วก็มีกลุ่มปลากดนะครับเล็กๆน้อยๆแกแบบ เกี่ยวเป็ดนะครับ นี่ ประกายก็หลายตัวอยู่นะครับผม โอ้ วันนี้พี่เขารับทรัพย์อีกแล้วครับ สุดยอด ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับผม นี่โอ้โห ไปอีกแล้วครับผม โอ้โหวันนี้ พวก ผมตื่นสายนะครับวันนี้โอ้โหพวกได้ปรากฏคังปรากฏ ปรากฏนี่กดแก้วกดแก้ว โอ้โหหางแดงแป๊ด สดๆเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนทำขึ้นมานะครับผม โอ้ย ตัวใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับผม ขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับ
โน่นโน่นดูเลยถังโน่น
ในถังก็มีนะครับผม แต่นี่ขึ้นมาใหม่นะครับ ปากกานะครับ นี่นะครับโอ้โหขึ้นมาใหม่อีกแล้วปลาซิว
ซื้ออะไรมึงมันซื้ออะไรอ่ะ
มาแล้วนะครับคนทำของเรา นี่ ก็มีมาเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับมาเช้ามาถ่ายไปแล้วรอบนึงก็มาดูมันมีเพิ่มเติมนะครับ เยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ ปรากฏ เยอะเลย ไซส์นี้นะครับก็จะประมาณ สองโลได้นะครับ โอ้ยใหญ่ นะฮะ ปลากดแก้วนะครับหางแดง ชมปลาช่อนปลาดุกนะครับก็ได้หลากหลายปลานะครับสำหรับวันนี้ นะครับโอ้ย นี่ก็พอได้นะครับเอาเรื่องอยู่ ปากกานะครับที่เห็นนี่นะครับตัวดำๆคือปลากานะครับปลาแม่น้ำนะครับ เขาได้ปลากาหลายตัวเขาไปส่งปลาอยู่
แทงไม่อยู่ แทงไม่อยู่ เขาป่าใน ได้เขาไปป่า สี่ร้อย
โอ้
ได้อะไรไหมล่ะแมวอ่ะ
ปลาแปบนะครับผม
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆไปขาย เอาตัวเล็กๆนั่น แล่
กูได้ไม่ได้ก็ไปแม่งเรื่อยเฉอยขี้เกียจ ว่าง ไม่ไป เดี๋ยว
นี่ครับปากกานะครับผม
มันจะไปเอา เลื่อยก็มั้งทีนี้เดี๋ยวก็ไม่ต้องแย่งเราก็จะเอาอีลำใหญ่ ไป
ต่อไง โอ้สามหมื่นกว่าไม่ไอ้หน่อยบอกไม่ต้องต่อแล้วเหลือวิ่งหาซื้อตามพวกพยุหะเลิกหาปลาหน้าแรงก็ไล่ซื้อไล่ซื้อเลย
นี่สองสองหมื่นห้าเนี่ย ที่ไปเอาตรงก่อนมันดูในลุงในไลน์บอกอู้ ถ้ามีไม้ไปให้เขา <coughs> ก็ให้มันไป เอาตุง
ได้
ขึ้นหุ่นก็ตะนึกน่ะ
เก็บ
ไม่มันก็ไม่ไป
เดี๋ยวนี้เล่นไม้ใหม่มาต่อกันเป็นแถวหมด
มันไม่มีที่ไม้ใหม่ส่วนมากไม้เก่าตอนนั้น <coughs> ไม่มีแล้วไม้ ไอ้ทีนี้ไอ้เรือเราอยากจะได้ดีชั่ว
นะครับปลาซิวก็เริ่มทำแล้วนะครับผม
อะไรแปดสิบ
ที่ฉีดสูบ
ทำไมพังไง อืมแม่งก็จะเขาไม่ได้